เดี๋ยวมาดูวิธีการติดฟิล์มมือถือกันนะครับ ผมซื้อมา 3 อันเลยนะครับ มีของ iPhone 15 Pro Max iPhone 12 แล้วก็ iPhone 8 Plus นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ iPhone 8 Plus นะครับ แกะฟิล์มเก่าออกก่อนนะครับ ออกมา พอแกะกล่องออกมานะครับ ก็จะมีตัวฟิล์มนะครับ แล้วก็มีผ้าสำหรับทำความสะอาดหน้าจอนะครับ เดี๋ยวกระดาษเปียกเช็ดที่หน้าจอก่อนนะครับ เช็ดทำความสะอาดให้ทั่วหน้าจอนะครับ บริเวณตามขอบตามมุมก็เช็ดให้เรียบร้อยนะครับ ต่อด้วยผ้าแห้ง ใช้สติกเกอร์เก็บฝุ่น จากนั้นให้รีบติดฟิล์มลงไปนะครับ แกะออกมาได้เลย แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับไล่อากาศนิดนึงนะครับ หน้าจอก็กลับมาใสปิ๊งเหมือนเดิมแล้วนะครับ ต่อมา iPhone 12 นะครับ อันนี้หน้าจอก็มีรอยแตกนะครับก็เลยจะเปลี่ยนนะ โอเค เช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ ข้อดีของการติดฟิล์มกระจกนะครับ เพื่อให้หน้าจอ iPhone ของเราไม่ได้รับการกระทบกระเทือนนั่นเองนะครับ เก็บฝุ่นอีกเล็กน้อยนะครับ ติดฟิล์มลงไปนะครับ ไล่ฟองอากาศนิดหน่อยนะครับ ติดฟิล์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดเองง่ายๆได้ที่บ้านเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ที่หน้าคลิปวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ